ตอนที่สวเปิดเวทีซักฟอกรัฐบาล 25 มีนาคมปีนี้ด้วยนะครับ แล้วคือนอกเหนือจากกปทสปปสแล้วเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้มีการรวมกับกองทัพธรรมด้วยคือเขาเรียกว่าตอนนี้เป็นสามประสานนะสามประสานคือกปทเนี่ยออกมาก่อน
ดูเขาทำอะไรกันสองคนพี่น้อง <laughs>
สปปสเป็นกลุ่มขวาจัดนะฮะเป็นขวาจัดที่ก็ไม่ได้คุ้นเคยคุณทักษิณมากนะแต่กลุ่มอีกกลุ่มนึงคือกองทัพธรรมกลุ่มนี้เนี่ยมีบทบาทในช่วงการขับไล่คุณยิ่งลักษณ์นะตอนนี้เขาประสานกันแล้วเห็นว่าชูคำขวัญว่ากระบวนการยุติธรรมนักโทษต้องอยู่ในคุกอันนี้คือสามกลุ่มที่เขามองว่ามันจะมีกองทัพธรรมเนี่ยที่เขามองว่า character คืออยู่เย็นอยู่ยาวเพราะฉะนั้นถ้าเขาออกมาประสานกันแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอยู่ยาวไปไหมเพื่อเป็นม็อบมาต่อต้านคุณทักษิณใช่เดี๋ยวจับตากันนะครับพักกันช่วงหนึ่งครับช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวดูภารกิจของท่านนายกเศรษฐากันหน่อยนะครับอยู่ในพื้นที่ก็ไปตระเวนภาคอีสานใน3จังหวัดด้วยกันนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ไปพื้นที่ของอุดรธานีเดี๋ยวจับตากันช่วงหน้านะครับ
สงสัยจะชอบ